จ้า ขอกราบสวัสดีเอฟซี มื้อนี้ย่าก็มาปล่อยคลิปอยู่สระหลังบ้านย่าเนาะจ้า เบิ่งปลามันบอนจ้า มื้อนี้เพิ่งจะเสร็จภาระมาจากไปจังหันแล้วก็มาปล่อยแนวทางให้เอฟซีจ้า หลังจากปล่อยแนวทางให้แล้วย่าก็สิได้เดินทางไปเบิ่งคนป่วยอีก คือพักนี้ย่าบ่ค่อยมีเวลาเลย มีแต่ไปกับไป บ่มีเวลาพักผ่อนจ้ะ มื้อนี้ย่าก็สิเอาแนวทางมาให้คือเก่าจ้ะ มื้อวานก็น่าจะโชคดีไปเนาะ เพราะว่าย่ามักหลายมักแฮงก็คือ 9449 แล้วก็มาได้อยู่ 49 แล้วก็ 18 ก็ได้เนาะ เลขฮานอย ทีนี้ดันไปฮอดประเทศลาวก็คือ 7337 เนาะจ้ะ ก็ขอให้โชคให้หมานไป มื้อนี้ย่าก็สิมาปล่อยแนวทางให้คือเก่าจ้ะ ตัวนี้ก็คือบ่ได้สนับสนุนการพนัน แต่ก็เพียงเป็นแนวทางให้ลูกให้หลานได้ซื้อ พอได้ซื้อปลาทูป่น พอได้ซื้อกับข้าวกับน้ำเลี้ยงชีพไป ย่าก็บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนัน แต่ว่าย่าก็มาปล่อยแนวทางให้ ถ้ามักก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านไปนะจ๊ะ คือเป็นแนวทาง ย่าก็บ่ได้สนับสนุนให้มางมงายกับการพนันจ้ะ มื้อนี้ย่าก็สิมาปล่อยแนวทางให้เอฟซี ให้โชคให้หมานคือเก่า แต่ความฝันเมื่อคืน ย่าฝันว่าย่าฆ่าคนตาย เพราะว่าตระกูลนั้นมันเป็นตระกูลที่เป็นปอบ เป็นอิหยังที่ว่าบ่ดี ย่าฮ้อปานใดเขาก็นำ แต่ว่าย่าก็คือฆ่าเขาตายเบิดครอบครัว ย่าก็เลยว่าย่ามาตีความหมายให้ก็ว่ามาตายอยู่บ้านย่าเนาะ อยู่เฮือนย่ากับบ้านเลขที่ 31 ย่าก็เลยมาตีให้ตัวเด่นตัวเด็ดก็คือ 30 31 มื้อนี้เด่นค่ะ เด่น 31 กับ 30 จ้ะ เอา เดี๋ยวย่าสิซูมให้เบิ่งแนวทางมื้อนี้จ้ะ บ่อยากเว้าหยังหลาย เพราะว่าย่าก็สิได้เดินทางไปเบิ่งคนป่วยอีก บ่มีเวลา ลูกหลานเอ้ย ลำบาก ย่าก็ขอขอบพระคุณที่ลูกหลานโอนปัจจัยมา ลูกน้ำฝนเพิ่นก็ถืก เมื่อวานเพิ่นก็โอนมาให้ย่า มาเฮ็ดอันต่อยอดกองกฐินเนาะ กองละ 99 บาท ก็รวมยอดกันมา ก็มีลูกผู้หนึ่งก็โอนมาให้ 300 แล้วก็ผู้หนึ่งอีก 200 แต่ว่าย่าบ่ทันได้รวบรวมมาให้เบิ่งจ้ะ แต่มื้อนี้ย่าก็สิมาปล่อยแนวทางให้ลูกหลานเบิ่งก่อน มื้อนี้ย่าก็สิมาปล่อย เลขฮานอยมื้อนี้ประจำงวดวันที่ 21 เนาะจ้ะ กันยาเนาะ ก็ขอให้โชคให้หมานด้วยจ้ะ ตัวเด่นตัวเด็ดที่ย่าเฮ็ดให้ก็คือเครื่องหมาย หมายถึงว่าคำว่าถูก เขียนว่าถูกเนาะจ้ะ มี 30 31 แล้วก็ 82 แล้วก็ตัวรองตัวกันก็มีอยู่ 83 93 แล้วก็ 91 เด้อจ้าเด้อ บัดนี้ย่าก็มาตัดให้ โอ้ อันสามตัว ย่าก็มาเด่นให้ เด่นไปที่ 782 แล้วก็ 678 เด้อจ้า มีสามคุ้มสามคานสามตัว แล้วก็ตัวกันตัวรองก็สามคือกัน ตัวเด่นก็สามคือกันเนาะจ้าเนาะ เอา ย่าก็ขอจบไลฟ์สดเพียงแค่นี้ ก็ขอให้ลูกหลานให้โชคให้หมานทุกๆคนเด้อจ้า มื้อนี้ให้มาเบิ่งน้ำหลังบ้านก็คือสระ สระอยู่หลังบ้านจ้ะ หลังจากปล่อยคลิปแล้ว ย่าก็จะได้เดินทางไปเบิ่งคนป่วยจ้ะ เอา สาธุ สาธุ ให้โชคให้ปังให้เฮงได้จ้าเด้อ